อยากให้มันดูสีนี้ใช่ไหม สีนี้สีนี้สีนี้ อันนี้กับสีนี้เดียวกันไหม
ไม่
อันนี้กับนี่สีเดียวกันไหม
อันนี้เขียวอันนี้ดำ
นี่เขียว
นี่
อ๋อ
ใช่เหรอดูข้างใน
เอาอันนี้
อันนี้เหรอคะ
เอาอันนี้ค่ะ
อันนี้มีข้างในมีเคส
มีอะไรมั่ง
มีสายชาร์จ Type C อันนี้มีหูฟัง
มีฟังด้วย
หูฟังด้วย แล้วก็มีอันนี้เคสด้วย แล้วก็มีจิ้มซิม
โอเค
ค่ะ อันนี้
ลองโทรศัพท์หน่อยฮะ
ลองเหรอคะใส่ซิมเหรอคะ
ฮะ
ใส่ซิมเหรอคะ
ใส่ซิม
มีซิม
มีซิมมี
<laughs>
เอาที่ชิ้นมา
มีอันนี้
มันใส่ซิมตรงไหนวะเนี่ย
น่าจะอันนี้ อ๋อ
อ๋อ โอเค ร้านหน้าบันไดเลยตรงนั้น ชั้น 4ครับ
ฮัลโหล
ครับ เฮ้ยห้ามไปไหน
ทำไมอ่ะ
โซนขึ้นบันไดเลื่อนมาเจอเลยครับ ด้านหน้าครับ ครับผม ได้ครับได้ครับ เฮ้ย
จะไอไปหาเจ๊ก็
ไปหาเจ๊ไหนบอกให้อยู่ร้าน
อยู่เป็นใครทำไมมายุ่งกับไอยุ่งกับอยู่ไหม
ไปอยู่ร้าน ไปอยู่ในร้าน
อยู่ทำไมมายุ่งกับไอ
ไปอยู่ร้านบอกให้อยู่ร้านเนี่ย
ไอ้ปากมา มานะ
มาสิมาสิ
มาทำไมมายุ่งกับกู
มามา
ทำไมมายุ่งแบบนี้
มา ไปเข้าร้าน
อยู่เป็นใครทำไมมายุ่งกับไอทำอะไรให้อยู่
ไปเข้าร้านไปเข้าร้าน
อยู่เกี่ยวกับอะไร
ไปเข้าร้าน
อยู่มายุ่งกับไอทำไม
ไปเข้าร้าน เข้าร้าน
อยู่มายุ่งกับไอทำไม
เข้าร้าน
ไอทำอะไรอยู่เหรอทำไมมายุ่งกับไอ
เข้าร้าน เข้าร้านเข้าร้าน
ทำไมมายุ่งกับไอ
เข้าร้าน
ครับ
ฮะ
ร้านติดกระเทียมใช้อยู่ด้วยแม่บอก
เหี้ย
แจ้งความให้ใครครับ แจ้งความ MBA ครับ มันจะใช้มือด้วย ออกไปก็ออกไปออกไปไม่ให้ออกไป เดี๋ยวผมส่งให้ ครับ ครับ
ถ่ายเต็มๆเลย
อยู่ใช้มือนะ
ใช้มือหลบหนีอ่ะ เหนื่อยยิบหาย เหนื่อยจริงวันนี้ เฮีย แม่งต้องใช้ร่างสอง จากหน้าหวานอย่างเงี้ยต้องใช้ร่างสองสู้กับเขา นะนู่น ตัวนู้น เสื้อขาวเนี่ยนะ มันจะทำร้ายร่างกายพี่โอม พี่โอมเลยก็เลยผลักมันวางกระเป๋าวางทุกอย่างเลย กูสู้คนนะเว้ยกูเป็นตุ๊ดจริงแต่กูสู้คนนะเว้ย
เดี๋ยวไป
ก็ตอนนี้รอรถ มารับนะครับ รอรถมารับ โอ้ย มีทั้งหมด4เป้าวันนี้แต่ว่าตำรวจเราไม่พอนะครับแต่ก็ขอขอบคุณนะครับสน.ปทุมวันนะครับขอบคุณผู้กำกับสน.ปทุมวันขอบคุณรองผู้กำกับปราบปรามสน.ปทุมวันขอบคุณรองผู้กำกับการสน.ปทุมวันนะครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่สายตรวจสน.ปทุมวันทุกท่านนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้นะครับที่มา ดำเนินการพี่อมรอ2 ชั่วโมงแต่ก็ ไม่คว้าน้ำเหลวนะครับก็ตอนนี้
กลับไป ต้องเอาไปตรวจสอบที่สน.
ดูการแต่งตัววันนี้ แต่งตัวนี้เกงขาสั้นด้วย ใส่เกงขาสั้น ถ้าเกิดแต่งหน้ามาเขาจำได้หมดวันนี้ต้องปลอมตัวมา วันนี้ต้องปลอมตัวมา